แล้วก็สวัสดีครับกับเกมหน้าผาหมา
มันจะได้มันดีมาดิ
วันนี้น้องนิวมาเล่นด้วยอ้า
ยังมันจะมากิน อุ้ยจ้ะ
อย่าอย่าล่วงนิวอย่าล่วง ตกหน้าผาลึก
เยอะๆไป
ผู้การพรุ่งนี้โรงเรียนป่ะ
เยอะๆ
มี นิวขึ้นมา
น้องนิวดีๆอย่าจับเสื้อนะเดี๋ยวเสื้อนะยิ่งยุ่ยๆอยู่เห็นไหม
นิว อย่าอย่าจับเสื้อนะไม่งั้นล่วงพูด จับแขนนิว
เห็นไหม
ไม่จับสิลูก
เขาเกมเขาห้ามจับขา เออนิวอ่ะ
ยิ้มมายิ้มมากิน
นั่นไงจะร่วงแล้ว เออ นิวอย่า
นะครับก็นะ นะครับก็นะ
การผู้การ
เออ
ขึ้นห้องน้
ผู้การอย่าอย่าโหนอย่านั่นนะเดี๋ยวน้อง
ดี
ทำอะไรมาทำตามด้วยไม่โหนมั่ง
หกลาตาวะหกลาตาวะสามพยางค์ อะไรอะหกลาตาวะ อะไรหกลาตาวะหกลาตาวะอ้าลาตากผ้า อ้าลาตากผ้า
ำเฮ้ยหัวพ่อ
หนูบอลพ่อล้ำคืออะไรหนูบอลพ่อล้ำอ่ะ เอออ้า อ้า อ้า เหลืออีกแล้ว
เอสโอเอสอูเอส
นิ้วออกมา
เออูเออูเอ ยมนี่ยม ยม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  ย
ยอมนิ้วขึ้นมายอม ยอมขึ้นมายอม เออ
เฮ้ยคนสวยไปไหนวะ
หลับ
เออ
หลับไปแล้วทวด
หลับ
อย่าเพิ่งงงนะนิวบอกดันบอกดันบอกดัน
อ้าวมันมานั่งเลย
แม่มันปั่นหูเช็ดหูให้สายเพลินหลับไปเลย
เออ
เชื่อค่ะ
นี่มันหัวพ่อนิวตันเล่นดีๆครับไม่โลลูก
สำลักน้ำลายนะโดดมากๆสำลักน้ำลายนะ
อย่าเพิ่งล่วง
ไม่ดัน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 กันไม่ผลักกัน
นิว นิวขึ้นมา
เล่นกันดีๆไม่ต้องเล่นดีๆไม่ต้องผลักกัน
บอกดันบอกดันบอกดัน
ไม่ผลักไม่ผลักไม่ผลัก
เฮ้ย
ผู้การผู้การข้างล่างพอไม่ต้องขึ้นไปถึงนั่น
แก ช่วยหนูนิ้ว
เอาแค่ข้างล่างพอเดี๋ยวนิวมันตาม
นิวหลบไป นิวหลบเดี๋ยว
นิวตันหลบนิวตันหลบมา
ไม่ ไม่
นิวหลบ
ผู้การผู้การ
ผู้การลงให้กันหน่อยผู้การขึ้นไปตรงแล้วน้องตาม
นิวทำอะไร
เอ้านี่ไง
มันเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆพยายามเอามาดูให้ได้เลยเนาะ
นิว
นั่นแบนได้
ไม่ต้องนะนิวนิวหลบ
เกิดนักกดได้
นิวมาบังกล้อง
เขาดูปฏิทินด้วย
ยิงไอ้ไอ้ดินมันเอา เอาโต๊ะซื้อไปเอาลูกไปจับหัวให้ บอกเราก็เราไปเยอะเอาไปไอ้โต๊ะไอ้
You are so beautiful.
มานี่หรอกโอ้ย
Me.
หน้าปิด นั่น ไหว้เจ้าด้วยแต่งชุดแดงเลย
I can you see? อย่าเพิ่งร่วงนะนี่อย่าเพิ่งร่วงนะ นิว นิว ยมมีมียม อ่ะนิว เอ็น
แค่ต่ำๆพอนะผู้การอย่าขึ้นข้างบนนะลูก
นี่
ยืนแค่ตรงขั้นก็พอแล้ว
ไปกัน
อย่าไปยืนบน
นิวลบ นิ
นิวตันอย่าบังกล้องนะผู้การลูกอย่าบังกล้องนะผู้การ
ว นิว
มาปฏิทินมาดูกันนี่มีเลขอะไรบ้าง
อ้า
วันเกิดวันไหนไปให้แม่ดูดิ วันเกิดนิวตันวันไหน
คนอยู่ด้านวันอาทิตย์
อืม
แล้วแม่เกิดวันอะไร
วันพุธ พุธกดผู้หญิงนี่
ไหนป้าหญิงเกิดวันไหน
เกิดวันที่สี่ของ
ยี่สิบสองไม่ใช่สิบสองนี่เดือนเดี๋ยวอ่านดูดีๆก่อนนี่เดือนอะไร
ของ
มกราคมมาไหนวันที่ยี่สิบสอง
อันนี้นะเกิดวันนี้นิวนะเกิดวันพฤหัสวันพฤหัส
แม่เกิดวันนี้พฤหัสเหมือนกันเลย
เออหัดไปอุ้มตาชัยเว้ย
เออ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่
เอ้ยตกตกตก
โอ้ บังดันบังดันบังดัน
ไม่ดูตามปฏิทินตอนนี้ไงปีนี้ไงมันลงวันพฤหัส
จะจะไม่จะไม่ ยมไม่ ยม
ไม่ผลักกันไม่ผลักกันไม่ผลักกัน
ยม
ไม่ผลักกันนิวตัน
อย่าผลักนะพวกกันนะแล้วเดี๋ยวมันหล่นหกล้มไป งั้นเล่นแค่ต่ำๆก็พอไม่ต้องไปยืนบนสูงกันหรอกเอาแค่ตรงที่มือจับก็พอแล้ว
ตรงนี้ได้หมดแล้ว
นะ
ได้หมดแล้วไอ้
นั่นแหละแค่แค่นั้นก็พอแล้ว
อ้าว อ้าว
ที่ที่จะตกตั้งแต่เช้านะ
ยมยมยดา
ไอ้หมูก็พ่อหมูมันจะไม่ได้ไปเอาเมื่อวานที่กิน
ว้าวว้าวว้ากันนิว
หลบไปแล้วไม่ไอ้หมูคนเดียวไปฝากโน่นฝากคนนี้
บาปนิวมันบาปบาปเดี๋ยวโตไปจะเป็นเป็ดคนนะนิว
ค่อยขึ้นไป แต่เช้าเลย
เก็บเขาไว้
พอเขาจะเอาแล้วเอาขึ้นไป
เอ้ยยมได้
โง่เลยว่ะมันก็ฟันกิ่งเล็กๆๆขึ้นมาให้
ยมใหญ่ ยม
อะไรแน่ มันเขี้ยวข้างในอ่ะ
เออ หัวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้บัตรไอ้บีบคนด้วยเดี๋ยว
อันนี้ ชอบ
ไหนขอจับมั่งสิขอจับแขนนิ้วมือสิ
เชื่อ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 เฮ้ยเขา บอกได้แล้วบอกได้แล้ว เกิดว่าหญิง เกิดว่าหญิงเขาตรงนี้เคยอ่านเอาอันนี้มา
อืม
นี่นี่มัน เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่มันเกิดใคร so โอ๊ย ไม่ได้เลยเหรอ เอ๊ะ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  เอ้ยบ้าคุณดันดันมันดันบัก
แต่
โอ้ โห เฮ้
เนี่ยนิวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเปล่าฮะ นิว
ไอ้จุ่มไม่
โทรโทรถามพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไอ้ ยยม
ถามว่าไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้
อย่า อย่าเพิ่งล่วงนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งล่วงนะ
ไม่ตอบเว้ยพรุ่งนี้พี่นักกันเขาก็ไปโรงเรียน
หนังลองคู่
เห็นไหม
เฮ้ยไม่กระโดดพร้อมกันเดี๋ยวพากันล้มเอา
ลองคู่
ไม่เอาไม่เอาอันตราย
เราคู่เลย ยังไม่ ยัง เนี่ยยังมี นิ้วยา
ไม่ลงพร้อมกันนิวตันไม่เอาอันตราย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งว่างนะอย่าเพิ่งว่างว่างว่างกันเด็ก
นักกันนักกันไม่มีเพื่อนโดดรอนิวมาเนี่ย
คู่
จะได้โดดเนี่ยมั้งค่ะ
เลยอ่ะ คู่เลยอ่ะ
บ่นถึงเมื่อไหร่นิวมา
ไอ้ยังไม่ ยัง
ไอ้แท่งมันไม่พูดทั้งสิ้นมันนั่งเล่นคนเดียว
อะไร
อารมณ์ดีก็ไอ้แท่งมันดี
เดี๋ยวปล่อยดิเดี๋ยวปล่อยดิ
นิวตัน
อ่ะ
หนูเล่นมั่วซั่วแล้วนะ ไม่เอาไม่ขึ้นไปเหยียบตรงนั้น มันอันตราย
อย่า
เหยียบข้างบนเหยียบข้างบนนี่พอ
ยอมอย่ายอมอย่ายอม ผู้ยังคู่
ไม่เอาไม่เอาลง
อ่ะ
อันตราย
กา
ไม่ต้องขึ้นไปนะการขึ้นนะน้อง
ยมได้ ยม ยมยม
หลานไม่เอายุ่งอย่างผู้การ
ไม่ผลักไม่ผลัก
ผู้การ
ว้า
ช่วยบอกย่าบอกอย่าขึ้นไปเดี๋ยวมันเอายุ่งอย่างผู้การด้วย
เจ๊
ยังเล็กอยู่ร้อยหน่อย
เออสู้
รอให้โตหน่อยแล้วค่อยเล่นเต็มที่
กับกับกับ กับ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  กับกับกับเร็วขึ้นมา
เร็ว
ขึ้นมา
การ การ
ฮะ
บนรถอาจจะกินข้าวไข่เจียวหรือข้าวปลาทอด
เออ
ข้าว
จะกินไหมไป
ไข่เจียวไข่เจียวกินแล้ว
หาพ่อ จะกินอะไรแน่บอกพ่อสิ
ยังไม่มีบ้าง
นิวกินไปแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวอะไรบอกมาเร็วๆ
ไข่เจียว
ไอ้ถ้วย
อ่า
ไข่เจียว
นั้นน่ะ นิวเขาบอกว่าเขากินไป
ผู้การ
เอาไข่เจียวใช่ไหม
แล้ว
ผู้การได้ยินไหมพ่อเรียกอ่ะ
มาตอบดีๆ
นิ้วอย่าบีบ
กินน้ำจิ้มดีกว่า
การ
นิ้ว
มาตอบดีๆ
ไปไป จม ไป
จะกิน จะกินกันอะไรดีอ่ะ
ยุ
ไข่เจียวใช่ไหม
นางเนียวมันมามี่ อ้า
ไม่สนใจเว้ย
อ้า
ไม่สนใจเรื่องกินเว้ย
มีคนไม่สนใจใครตั้งแต่หลับแล้ว
ใครๆก็หลับกันเว้ย
ไอ้
ไปจะได้ไปบอกพ่อกินข้าวกับอะไรเดี๋ยวกว่าจะไปถึงบ้านดึก
ไอ้ยมไม่ ยมย
เห็นไหม
ม โอ้ไซโรชอรอ
เอ้ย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 
เนี่ยขึ้นมา
นี่เรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ย มันเขี้ยวนักเรียนมามาหยิกทุกทีว่าว่าเขามากๆเขา อืม
เดี๋ยวพ่อเจียวไข่ให้ไปบนรถ
จะกินอะไรกันไปบอกพ่อเดี๋ยวได้กลับไปดึก
กินใคร ก็บอกแล้ว
อืม
You are so beautiful ปี ไปปุ๊บปี นิ้ว
บายยังได้
นิ้วขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาแล้ววางบันไดแล้วเดี๋ยววางบันไดแล้ว
การการจะพังหมดกันนะเล่นอะไรเนี่ย ทำนำนำนำหลานนะ
นิ้วอย่า
นำหลานนะ
น้ำมาทีเนี่ย
มันจริงๆต้องตีน้านะไม่ใช่ตีหลานนะ
ผู้การไม่เอาไม่บีบไม่บีบ
มันมันหมันเขี้ยวแล้วมันเดินมันมันจุ้งมือเขาเล่นอ่ะ อย่างนี้เองอ่ะที่ที่ครูฟ้องอ่ะที่ครูฟ้องอ่ะ
ไม่บีบ
มีเพื่อนนั่งอยู่ดีก็มาจับบี้เล่น ไปบี้ที่โรงเรียนที่โดนครูบอก
นิ้วขึ้นมานิ้ว นิ้วขึ้นมานิ้วบอกดันแล้วนิ้วบอกดัน
การเก็บกินไข่เจียว
นิ้วขึ้นมาบอกดัน
เปิดทำไมอ่ะ
เออมันดูเนี่ยมัน
ไม่ ผู้การเดี๋ยวไอ้นิว เดี๋ยวโดนพ้นทวดแตกหมด
มีนะใช่ไหม
เก็บพ่อเก็บ
เดี๋ยวพ่อเอาไปเก็บเลย
มันซ้อนอันไม้ไปด้วยเปล่าวะ
มันไม้ก็อยู่นี่อ่ะ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
นั่นน่ะสิมึงยกมันของเบาเหรอ
ขึ้นมาเร็วเร็วนายจะตกแล้ว
อืมอืม
บอกดันบอกดันบอกดันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกันก็กลับไปแล้วเขาจะกินข้าวรู้ไหม
นั่นไง
เดี๋ยวโดนนะผู้กัน
ลวงแล้ว แบบ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้บ๊ายบาย